สวัสดีครับพบกับสรุปข่าววอลเลย์บอลเราเริ่มต้นกันที่โค้ชอ๊อตนะครับเผย 2 ปัจจัยเลือก 14 ผู้เล่นชุดนี้ลุยชิงแชมป์โลก 2025 ชี้ชัดแนวทางสยบอียิปต์โค้ชอ๊อตเอ้ยอันทัวร์นาเมนต์นี่แชมป์โลกถ้าโค้ชอ๊อตอันคุมทีมบอชนะไผอีกรับรองเรียบร้อยได้โค้ชอ๊อตต้องสู้ครับโค้ชอ๊อตนะครับเปิดเผย 2 ปัจจัยเลือก 14 ผู้เล่นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดนี้ลุยชิงแชมป์โลก 2025 ชี้ชัดแนวทางสยบอียิปต์โค้ชอ๊อตนะครับเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราก็มาเปิดเผยความเคลื่อนไหวล่าสุดนะฮะก่อนลงสนามดวลกับทีมชาติอียิปต์ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดที่ 1 ในวันที่ 22 สิงหาคมตามเวลาประเทศไทย 2 ทุ่มครึ่งณสนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากวันนี้นะฮะห้ามพลาดล่าสุดโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรออกมากล่าวว่าวันนี้เช็คสภาพความพร้อมของนักกีฬาส่วนใหญ่ก็ฟื้นฟูดีบางคนก็ยังมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ก็ไม่หนักมากในการฝึกซ้อมวันนี้ทุกคนก็เข้าระบบอย่างเต็มรูปแบบวันนี้ก็มีการฝึกซ้อมของเราก็ทำการยืดหยุ่นกล้ามเนื้อและทำ skill ที่สำคัญอย่างการเสิร์ฟรับเสิร์ฟแล้วเรื่องของระบบการเล่นรวมถึงความคุ้นเคยในการเล่นอย่างเป็นระบบให้เข้าขากันทุกคนก็มีผลการฝึกซ้อมที่ค่อนข้างดีช่วงบ่ายวันนี้เราก็มีนักกีฬาให้พักฟื้นทำกายภาพบำบัดกันและเตรียมตัวที่จะแข่งกับอียิปต์คิดว่าทุกคนเต็มที่กันทุกคนกับอียิปต์เราแทบไม่เคยเจอกันเลยเราเจอกับทีมแบบนี้เราจะดูที่ระบบการเล่นของเราก่อนเราต้องวางแผนให้มันชัดเจนในเรื่องของโครงสร้างและฝั่งของอียิปต์เองก็มีตัวผู้เล่นสำคัญบางคนที่เรามีข้อมูลเราก็ทำการบ้านเขาอยู่ศึกษาเขาอยู่เราต้องทำการโฟกัสในแต่ละ break point ให้ดีโดยเฉพาะการเสิร์ฟวันนี้เราก็ฝึกซ้อมการเสิร์ฟค่อนข้างจะดีเราก็คงจะวางแผนให้เรื่องของเกมเสิร์ฟให้ดีและเรื่องของโครงสร้างในการเล่นส่วน 14 ผู้เล่นที่เราเลือกมาเราดูในเรื่องของศักยภาพและขีดความสามารถของนักกีฬาทุกคนในแต่ละตำแหน่งซึ่งตอนนี้เราก็ตัดสินใจแล้วว่ามีใครบ้างต้องขอขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านที่คอยติดตามชมและเชียร์พวกเรามาโดยตลอดซึ่งปีนี้เป็นปีสำคัญสำหรับพวกเราทั้งสมาคมและก็ทีมงานนักกีฬาทุกคนซึ่งครั้งนี้เราเป็นเจ้าภาพด้วยเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆคนพวกเราจะเต็มที่เพื่อทำงานให้ดีที่สุดในฐานะตัวแทนทีมชาติไทยนะครับก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้แต่ในสนามนี้เราเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับเปิดตัวดีมีชัยเปิดกว่าครึ่งนะฮะอียิปต์ถึงแม้ว่ายังเป็นรองเรานะครับแต่อย่าประมาทโดยเด็ดขาดนะครับแฟนๆก็อย่าลืมนะฮะวันนี้ 2 ทุ่มครึ่งนะฮะก็ชมถ่ายทอดสดกันได้เลยนะครับที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากถ้าใครไปแล้วก็อย่าลืมนะครับส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยของเราด้วยนะฮะ น่ารัก คิมยอนคยอนะครับแนะนักวอลเลย์บอลหญิงที่มาแข่งชิงแชมป์โลกในครั้งนี้เนี่ยให้มากินส้มตำที่ไทยรับรองแซ่บแน่นอน ปัดติโท พี่น้องเอ่ยตำบักหุ่งดังระดับโลกได้บัดตานี้ คิมยอนคยอนะครับโพสต์แนะนำนักตบลูกยางหญิงที่มาแข่งวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ให้กินส้มตำที่ประเทศไทย น่ารักจริงๆนะฮะ คิมยอนคยอนะครับอดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้ก็ออกมาโพสต์ IG Story ได้แนะนำนักวอลเลย์บอลหญิงแต่ละชาติให้ลองส้มตำ วอลเลย์บอลเวิลด์นะครับได้ลงคลิป ถามนักตบลูกยางสาวแต่ละชาติที่มาแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ไทยว่าอาหารอะไรที่ไทยที่ชอบที่สุดโดยกาบี้ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิล บอกว่าชอบกินผัดไทย ก่อนที่คิมยอนคยอแชร์คลิปดังกล่าวแล้วพิมพ์ข้อความว่าส้มตำนะคะ หมายถึงส้มตำซึ่งเป็นอาหารไทยยอดนิยมที่หลายคนยกให้เป็นอาหารประจำชาติเนื่องจากเป็นที่รู้จักและชื่นชอบทั้งในและต่างประเทศนะครับ ก็ต้องบอกว่า fever นะครับช่วงนี้โปรโมทให้กับประเทศไทยด้วยน่ารักจริงๆนะฮะคิมยอนคยอนะครับ ก็ ส้มตำนี่อันผู้ใดได้ชิมนี่ก็ติดใจไปอันทุกคนนะครับพี่น้องเอ่ยส้มตำนี่สุดยอดนะฮะ แล้วก็มีต้มยำกุ้งนะฮะที่อยากให้ลองด้วยนะจ๊ะอย่าลืมไปตำกันเด้อพี่น้องเอ่ย ผู้ใดก็ได้ ดาวรุ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์โลก 2025 มีใครบ้าง ดาวรุ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะครับจะลงทำศึกชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ โดยทีมวอลเลย์บอลหญิงจากทั่วโลกร่วมแข่งขันจำนวน 32 ทีมนะฮะเขาร่วมชิงชัยที่ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพอยู่ในกลุ่ม A ร่วมสายกับเนเธอร์แลนด์สวีเดนและอียิปต์ล่าสุดได้ประกาศ 14 นักวอลเลย์บอลสาวที่จะลงแข่งขันรายการนี้ออกมาแล้วนะฮะซึ่งก็มีดาวรุ่งที่น่าจับตามอง 2 คนนะฮะคือวริศราศรีทาเลิศน้องเฟิร์นนะฮะวริศราศรีทาเลิศในตำแหน่งหัวเสานะครับเกิดเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม ปี 2548 ตอนนี้น้องอายุเพียงแค่ 19 ปีนะฮะ เจ้าของความสูง 173 เซนติเมตรรูปร่างดีเลยนะครับ เธอเป็นสาวจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเดิมเคยศึกษาอยู่ที่โรงเรียนคำปอแก้วคำไหลก่อนจะย้ายมาศึกษาต่อที่โรงเรียนกีฬานครวิทยา 6 เพื่อพัฒนาฝีมือด้านวอลเลย์บอลจนก้าวสู่การติดทีมชาติชุดเยาวชนนะฮะและติดทีมชาติชุดใหญ่ในที่สุด และที่ผ่านมาก็เป็นกำลังหลักของทีมรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกในการแข่งขันซีเกม 2023 ที่กัมพูชาจากนั้นเธอก็ได้รับโอกาสร่วมการแข่งขันในการกระชับมิตร 2005 Korea Thailand Women Pro Volleyball All Star Super Match ที่ประเทศเกาหลีใต้ ก่อนทำงานดีเกินคาดและแจ้งเกิดได้สำเร็จในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือ VNL 2025 ที่ติดลงเล่นรายการนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะฮะ โดยการเล่นที่ทำแต้มจากการตบได้อย่างชันฉลาดแม้จะเป็น ที่ไม่สูงมากนักนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีส่วนช่วยลงเล่นในศึก CV League 2005 ที่สนามแรก ที่วอลเลย์บอลสาวไทยคว้าแชมป์มาได้ที่จังหวัดนครราชสีมา ส่วนผลงานในระดับสโมสรล่าสุดมีส่วนพาทีมสุพรีมทิพย์ชลบุรีอีเทคคว้าแชมป์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2024-2025 มาครอบครองได้สำเร็จและยังเคยไปเล่นให้กับสโมสร LP พิงนินบินและ เกมิโก้ไทยบินที่ประเทศเวียดนามมาแล้วนะครับ ส่วนคนที่2นะฮะเป็นน้องกัญญรัตน์คำวงน้องเอ๋ยกัญญรัตน์คำวงนะครับตำแหน่งตัวรับอิสระหรือลิโบโลเจ้าของความสูง168เซนติเมตร เกิดวันที่8มิถุนายนปี2548ปัจจุบันน้องอายุ20ปีนะฮะเป็นคนจังหวัดขอนแก่น ได้รับการขนานนามว่าเป็นวันนาบัวแก้ว2เนื่องจากมีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับนักกีฬารุ่นพี่รายนี้ คือมีความคล่องแคล่วเหนียวแน่นมีความมุ่งมั่นโดยเส้นทางวอลเลย์บอลก็ไม่ต่างจากดลพรสินโพรุ่นพี่โดยเริ่มต้นจากโรงเรียนบ้านกุดเชียงมีและต่อมาก็เรียนที่โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครวิทยา6ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตปัจจุบันสังกัดสโมสรนครราชสีมาคิมิน CVC ที่ผ่านมาเป็นกำลังหลักของทีมรุ่นอายุไม่เกิน21ปีจากนั้นได้โอกาสแข่งขันในรายการกระชับมิตร 2005 ที่ Korea Thailand Women Pro Volleyball All Star Super Match ที่ประเทศเกาหลีใต้ไปพร้อมกับน้องเฟิร์นวริศยาศรีทาเลือดนะครับภายใต้การนำทัพของโค้ชออสกิตติพงษ์รัชตะเกียงไก่ก่อนจะแจ้งเกิดในวอลเลย์บอล เนชั่นลีกหรือ VNL 2005 ที่ลงเล่นเป็นครั้งแรกรวมถึงมีชื่อลงเล่นในศึก CV League 2005 สนามแรกที่วอลเลย์บอลสาวไทยคว้าแชมป์ที่โคราชนะครับแต่สนามที่2ที่เวียดนามไม่ได้ไปเพราะว่าน้องไปช่วยทีม U21 ปีนะฮะ ก็ต้องบอกว่านี่คือดาวรุ่งน่าจับตามองในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้นะฮะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งนะฮะท่านผู้ชม ช่องทางการชมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปะทะกับทีมชาติอียิปต์นะครับ ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2015 นะครับรอบแบ่งกลุ่ม นัดแรกนะครับก็จะถ่ายทอดสดทาง PPTV และ AIS Play นะครับ ก็ ที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับ กลุ่ม A นะครับนัดที่ 1 ก็ตามเวลาประเทศไทย 2 ทุ่มครึ่งนะฮะห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ นี่คือสรุปข่าววอลเลย์บอลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 22 สิงหาคมนะฮะ